นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะครับ เผื่อใครอยากรู้ราคานะครับนะเผื่อท่านใดที่อยากจะรู้ราคานะครับ นะอันนี้ก็ผานไถรุ่นแรกเสา5ปี30นะครับใครอยากรู้ราคานะครับเหรียญนี้ ซื้อมา 4,000 เอา 4,500 แล้วกัน นะครับเหรียญนี้ซื้อมา 8,000 เอา 8,500 แล้วกัน นะครับอันนี้ผานไถรุ่นแรกนะครับพลิกชะตาชีวิตนะครับนะเขาผสมมวลสารก็เป็นพวกผานไถโบราณด้วยนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์แรกของวัดช้างให้เลยบอกแล้วว่าเขา นับเป็นของวัดนะครับเขาไม่นับว่าใครเสกนะครับ นะ ไม่นับว่าใครเสกนะครับแล้วนี่เนื้อเงินด้วยนะครับสร้างน้อยเลยนะครับเสา5ปี30นะครับเอา 4,500 อันนี้เอา 8,500 นะครับใครสนใจนะฮะ นี่เลยนะครับนะเป็นพระที่ผมไว้ใช้เองนี่แหละซื้อเก็บเองนี่แหละนะครับไม่ได้ว่าเป็นพระเอามาขายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเก็บอยู่ นะแต่ถ้าอยากได้นะครับบางทีผมเอามาโชว์เนี่ยอย่างน้อยพี่บางคนเนี่ย ไม่ได้อยากเช่าหรอกแต่อยากรู้ราคานะเวลาเอาอะไรมาโชว์ก็ได้นี่เหมือนกันนะแค่อยากรู้ราคาเฉยๆเนี่ยนอนหลับเลยนะครับก็เลยผมก็เลยเปิดให้แหละ